นะคะ หลากหลายยี่ห้อจ้าแล้วก็นี่ค่ะโฟมล้างหน้าคู่ใจของแม่ค่ะทุกคนจ้ายี่ห้อนูโทรจีนานะคะปาดเหลืออันเดียวละบัดที่นี่ตั้งโคโลอยู่นะคะยาสระผมคู่ใจของแม่นะคะ นี่ยี่ห้อโดฟค่ะโดฟนะคะ นี่นะคะ มาอยู่ที่แคนาดานะคะแม่พิงใส่โดฟค่ะ เพราะว่าอีหยัง Real Canadian Superstore ฮัลโหลฮัลเลสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้สู่คน แม่บ้านแคนาดามาแล้วค่ะ สำหรับใครที่เขามาเยี่ยมชมคลิปของแม่พิงนะคะแม่พิงก็อยากขอกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะ ซอยกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่พิงเนี่ยเด้อจ้า แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ซอยกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่พิงตลอดมาจ้า มาจ้ามาจ้าเย็บเข้ามาบัดที่นี้นะคะ แน่นอนหน้าที่ของแม่บ้านแคนาดานะจ๊ะแม่พิงนั่นเอง มาแนะนำแล้วก็อัปเดตในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้นั่นก็คือ Real Canadian Superstore นะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของคนแคนาเดียนของคนแคนาดาจ้า ภายในเขาเจ้าขายอีหยังแน่ละแม่พิง ภายในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้นะคะเขาเจ้าก็แบ่งเป็นโซนๆมีขายครบทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะทุกคนคะเอาก็อย่างเช่นนะคะ ผักสดผลไม้สดต่างๆค่ะแผนกขนมปงขนมปังแผนกของขนมหวาน เนื้อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็เนื้ออื่นๆอีกมากมายนะคะ รวมถึงอาหารสำเร็จรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ แพ็คไว้ฟรีซไว้นะคะ แล้วก็อาหารสำเร็จรูปที่เขาเจ้าทำนะคะ ก็มีนะคะทุกคนจ้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมจ้าอุปกรณ์การทำความสะอาดแม่บ้านยังเฮาก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยงน้ำยา น้ำยาซักพงซักผ้าน้ำยาต่างๆนะจ้ามีขายเบิดจ้า
และเนาะ
ที่สำคัญจ้าทุกคนจ้า แม่บ้านสายดื่มแบบแม่พิงนะคะไวน์เวยเบียร์เบอร์โอ้โหมีครบจบที่เดียวที่ซูเปอร์สโตร์แห่งนี้จ้าทุกคนนะคะอ่ะและที่สำคัญจ้า ยางพานยี่ห้อนี้ค่ะทุกคนจ้าเสื้อผ้าแบรนด์โจเฟสค่ะกำลังลดราคาเด้อจ้าเด้อเป็นเสื้อผ้าหน้าหนาว season หน้าหนาวฤดูกาลของหิมะกำลังจะหมดไปนะคะหน้าสปริงกำลังสิมาเนาะแน่นอนจ้ะ <laughs> อุปกรณ์เกี่ยวกับอะไรที่มันเกี่ยวกับหน้าหนาวนะคะข้าเจ้าก็เอามาลดราคากับทุกคนจ้าโอ้โหเนาะอยากจะบอกว่า ลดหลากหลายอีหลีจ้านะคะเนาะนั่นละจ้าใครอยากจะซื้อเก็บไว้นะคะ ไว้ซีซั่นหน้าก็ได้เด้อนะคะ ทุกคนจ้านี่ละค่ะก็เลยเอาเก็บภาพมาให้เบิงนะคะ ทุกคนเห็นอะไรดีๆ ก็อยากจะแนะนำนะคะ โดยเฉพาะช่วง หรือว่าอะไรที่มันลดราคาค่ะ ก็เลยอยากจะแนะนำกับทุกคนจ้าเนาะจังไดเนาะเฮาเป็นแม่บ้านเฮาก็ต้อง save เงินนะคะ ทุกคน <laughs> เนาะอะไรที่มันลดราคาแน่นอนจ้าตาพึ่งหูพึ่งโหลดแม่พิงนะคะสำหรับแม่พิงนะคะทุกคนจ๋า <laughs> นั่นละค่ะอ่ะนะคะ ที่สำคัญวันนี้แม่มาทำอะไรแม่พิงมาทำอะไรแม่พิงมาตามหาโฟมล้างหน้าคู่ใจของแม่พิงจ้าทุกคน นี่ละจ้าเครื่องประทินผิวนะคะ นี่ละค่ะ เหมือนกับที่ขายในไทยบ้านเฮาบาจานี่มีโนโทรจีน่ามีโอลงโอเล่นะคะ มีรอรีอัลเมบาลงเมบาเลนต่างๆนะคะ ทุกคนค่ะมีขายหลากหลายนะคะ หลากหลายยี่ห้อจ้าแล้วก็นี่ค่ะโฟมล้างหน้าคู่ใจของแม่ค่ะทุกคนจ้ายี่ห้อนูโทรจีน่านะคะปาดเหลืออันเดียวละบัดที่นี่ตั้งโคโลอยู่นะคะ อันหนึ่งประมาณ 12.99 ดอลลาร์แคนาดานะคะ ทุกคนจ้าเอาจังไดเหลืออันเดียวทุกคน <laughs> แม่ก็ต้องหยิบนะคะ จังไดขายดีบ่หรือว่าจังไดทุกคนแม่พิงซ้ายดีก็บอกต่อเด้อถ้าผู้ใดอยากใส่ตามก็ลองเบิงจ้าประหยัดน้ำจ้านะคะ แล้วก็งวกไปงวกมาจ้าอ๋อบัตรที่นี่แบรนด์นี่นะคะ มีขายแล้วเด้อใน Real Canadian Superstore จ้า ยี่ห้อเครื่องสำอาง ELF จ้าทุกคนจ้า มีขายแล้วทุกคนเห็นไหมปัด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 ต่อมารอบนี้นะคะ มารอบนี้ข้าเจ้าก็เอามาวางขายใน นี่แล้วเด้อบัดนี้ลองเบิ่งนะจ้ะเด้อ <laughs> มีแล้วมีแล้วโอ้ดีใจหลายนะคะ ทุกคนจ้ายี่ห้อนี้นะคะใส่ดีก็เลยบอกต่อจ้าทุกคนจ้าลองเบิ่งเด้อนะคะ ยี่ห้อ ELF จ้านี่นะคะ มัสคาร่าก็เจ้าก็ออกมาใหม่นะคะ ทุกคนจ้ามีสินค้ามาใหม่ๆหลากหลายแล้วทุกคน แต่แม่พิงก็ยังใช้ไม่หมดนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ก็เลือกใส่เป็นบางโตนะคะ ทุกคนจ๋าซึ่งราคามันคือแบบว่า จับต้องได้ดีมาก แล้วก็สินค้ามันใส่ดีนะคะ บางตัวคือใช้ดีมากนะคะ อย่างเช่นพวกอันแปรงอันปัดหน้านี่ ได้คอมเมนต์เลยทุกคน คือราคาถูกแล้วก็แปรงขนนุ่มมากทุกคน อยากจะบอกว่า ลองต่ำกับลองเบิงจ้ะทุกคนค่ะ โอ้เซตนี้เซตนี้ทุกคน 8.94 ดอลลาร์แคนาดาป้าสีโดนใจอีหลีนะคะ ออกสี เอิ้นว่าจังได pink rose บอกทุกคนนั่นแหละค่ะ ลองต่ำเบิงเด้อนะคะ แล้วก็แม่ก็เดินมาตรงนี้ค่ะทุกคนจ๋าแบรนด์อันครีมทาผิวคู่ใจของแม่นิเวียคิวเทนค่ะทุกคนจ๋า <laughs> มาเบิงมาแอบส่องนะคะ ราคานะคะยังไม่ลดนะคะ แม่ก็ยังไม่ซื้อ แต่ว่าครีมทาพวกหน้าผิวนะคะ มีหลากหลายยี่ห้อเด้อทุกคนเด้อก็ลองเบิงกันจ้านี่แม่พิงเอาภาพรวมมาให้เบิงนะคะเผื่อใครสนใจ อยากจะซื้อครีมทาพุงครีมทาผิวนะจ๊ะเนาะครีมทาผิวช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลดราคานะคะทุกคนค่ะ แม่พิงก็อ่ะเอาไว้ก่อนนะคะมาเบิ่งตรงนี้จ้าแผนกยาบำรุงต่างๆนะคะโซน pharmacy นะคะเขาเจ้าก็มีขายที่นี่เด้อทุกคน แล้วก็อ่ะแม่พามาอันนี้ดีกว่าทุกคนจ้ายาสระผมคู่ใจของแม่นะคะ นี่ยี่ห้อโดฟค่ะโดฟนะคะ นี่นะคะ มาอยู่ที่แคนาดานะคะแม่พิงใส่โดฟค่ะ เพราะว่าอีหยังผมแม่พิงมันเส้นเล็กแล้วก็ฟูจ้าถ้าแม่พิงอันสระผมนะคะกับครีมนวดนะคะของโดฟนะคะนี่นี่นี่สีนี่ละจ้านะคะ คือผมแม่พิงบ่ฟูแหมทุกคนจ๋ามันแบบเรียบนะคะ แล้วก็ดูมีน้ำหนักนะคะแม่พิงก็เลย recommend ค่ะทุกคนจ๋าแล้วก็ช่วงนี้มันลดราคานำเด้อทุกคนอุ้ยอยากจะบอกว่าหน้าต่ำมากทุกคนจ๋าแล้วก็เขาเจ้าก็มีผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่ ๆนะคะ มีแบบ ต่างๆ หลากหลายมากมายค่ะทุกคนลดราคาแม่พิงก็เลยนะคะ recommend จ้าตามแม่พิงก็ได้เด้อสำหรับครีมสระผมครีมนวดผมยี่ห้อโดฟนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบทรีทเมนต์นะคะ หมักผมด้วยเด้อทุกคนจ๋าเนาะอ่ะบัดที่นี้นะคะใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้ว season ฤดูร้อนแล้วเด้อทุกคนจ๋าอ่ะครีมป้องกันแสงแดด ป้องกัน UV เขาก็ต้องพกไว้ด้วยนะทุกคนนะนี่เห็นบอกกำลังลดราคาอยู่นะคะ นี่ที่ shelf นี้นะทุกคนเนาะอ่ะบัดที่นี้ไป ตรงโซนใดกันดีทุกคนแม่พิงก็ไม่รู้จะพาไปดูโซนไหนกันแล้วนะทุกคนนะอ่ะอยากจะบอกว่านี่ลิปมงลิปมันนะคะ ก็กำลังลดราคาคือกันเด้อแต่ว่ามันก็จะผ่านหน้านงหน้าหนาวกันแล้วทุกคนนะคะ แล้วก็ยาสีฟันนะคะของลูกๆของเรานะคะ ก็กำลังลดราคาจ้ะทุกคน <laughs> ยี่ห้อคริสนะคะ ทุกคนจ๋าบ้านแม่พิงใช้ยี่ห้อคริสกันค่ะนะคะอ่ะบัดที่นี้นะคะ ไปโซนนี้กันดีกว่ามาแนะนำอันนี้กันเลยดีกว่านะคะ เสื้อผ้าของโจเฟสนะคะ มีขายที่ Real Canadian Superstore ที่นี่ที่เดียวนะคะทุกคน <laughs> ยี่ห้อนี้นะคะสำหรับยี่ห้อนี้นะทุกคนนะ เสื้อผ้านะคะแผนกอันชุดชั้นนงชุดชั้นในนะเสือนงเสือในทุกคนกำลังลดราคาค่ะนะคะเออเบิ่งไปเบิ่งมากันนาใส่อยู่ได้ทุกคน แต่ถามว่าแม่พิงเคยใช้แบรนด์นี้หรือยังแม่พิงยังบ่ทันได้เคยใส่เด้อทุกคนค่ะ <laughs> เห็นมันสวยเห็นมันงาม เห็นมันลดราคาก็เลยบอกต่อบอกกล่าวกันจ้า เสื้อกันนงเสื้อกันหนาวยี่ห้อโจเฟสค่ะทุกคนค่ะก็กำลังลดราคานะคะนี่ละค่ะ <laughs> ถ้าเดินมาเบิงเนาะนี่แม่ทุกคนบลูสิว่าจังใดนะคะเสื้อกันหนาวนี่แม่ที่เป็นฮูดนี่แม่สีสันก็สวยอยู่เด้ทุกคนกำลังลดราคาพอดีทุกคนจ้านี่นะคะ clearance ค่ะ clearance ค่ะทุกคนจ้ามีอะไรเราต้องยางเขามาเบิงตรงโซน clearance นี่นะคะเผื่อมีอะไรโดนใจนะคะราคาถูกใจราคาถูกๆเขาก็หยิบไปจ้าทุกคนค่ะ <laughs> นั่นละค่ะเนาะอ่ะยี่ห้อเสื้อผ้าของแบรนด์เจอเฟสนี่นะคะมีตั้งแต่เด็กแรกเกิดนะคะไปจนถึงพุ่นราคา <laughs> รุ่นโอเวอร์แม่พิงก็มีนะคะทุกคนค่ะนั่นละจ้าเนาะอ่ะก็ลองมาเบิ่งกันได้จ้าเด้อที่ Real Canadian Superstore จ้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็จะมีข้าวเหนียวขายค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เห็นบอข้าวเหนียวของเรานะคะ นี่ถุงนี้ยี่ห้อนี้ค่ะแต่น่าจะเป็นอันข้าวเหนียวของประเทศจีนนะทุกคนเด้อนี่ถุงหนึ่ง2 กิโลนะคะอยู่ที่ 5.99 ดอลลาร์แคนาดาค่ะทุกคนก็มีขายเด้อข้าวเหนียวที่นี่นะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ในเอเชียบ้านเฮานะจ้านะคะก็มีขายหลากหลายนะคะที่แม่พิงเคยเกินไว้ให้ฟังแล้วนะทุกคนเนาะตอนต้นคลิปนะคะนี่แหละค่ะแม่พิงก็เลยกลับมาถ่ายภาพรวมให้เบิ่งนะคะจริงๆมีหลากหลายมากมายค่ะทุกคนค่ะต้องมาเบิงมาซื้อเองนะคะต้องเข้ามาดูที่นี่เองนะคะ Real Canadian Superstore จ้าใกล้บ้านท่านเด้อนะคะใกล้สาขาใดก็เข้าไปสาขานั่นละจ้าอ้าวบัดที่นี่นะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงจ้าทุกคนจ้าได้เวลาคิดเงินคิดตังกันแล้วค่ะแน่นอนจ้าทุกคนนี่นะคะแม่พิงก็ได้คิดเงินแล้วนะคะวันนี้ที่แม่พิงซื้อไปทั้งหมดนะคะทุกคนจ้าก็เบาๆนะคะ <laughs> ไม่กี่ชิ้นเองนะคะอยู่ที่ประมาณ 56.36 ดอลลาร์แคนาดานะคะสำหรับวันนี้จ้ะแม่พิงช้อปปิ้งพาช้อปปิ้งพาซื้อเบาๆแล้วก็แนะนำสินค้าที่เขาเจ้าขายใน Real Canadian Superstore แห่งนี้จ้าเนาะคลิปนี้แค่นี้เด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ